สวัสดีครับผมสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานเพชรบ้านแพง แม่ฮัก มานะชัยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนครับผม <coughs> นพภูผาครับรายงานตัวคือเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้อง <coughs> เมื่อคืน เล่นอยู่
ฝาเฮือนแป้นโต
ทาง
พวกจอ
ปากทางเข้าบ้านพานเลยแถวชลบุรีอมตะนะครับพี่น้อง
สังกะสี
<coughs> ทุกอย่างก็เหมือนเดิมปกติ แต่ว่าช่วงดาวรุ่งบ่มีบักหล่าน้อย
หมดหวังของคน
เขาไปเบิ่ง บางคนเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่มีน้องมานะ
แววตาคนในครอบครัว
<coughs> ช่วงดาวรุ่งไม่มีน้องมานะนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ภูผาก็ I don't understand <laughs> บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ เฮาคิดบวก ตลอดเวลาว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าให้ผู้อื่นขึ้นแทนหรือว่าทาง ครูเพิ่นจัด บล็อกใหม่หรือว่าจัด บ่แม่นจัดบล็อกใหม่มันคนละประเด็นกัน หรือว่าจัด ศิลปิน เปลี่ยนกัน หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ <coughs> สิมีหรือบ่มี บ่เป็นหยังพี่น้อง ในใจเรามีมานะในใจเรามีมานะเพชรบ้านแพง ติดบ่ล่ะติดบ่ <coughs> ในใจมีมานะเพชรบ้านแพงตลอดเวลา นี่มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าจั่งใดน้องก็สิได้ขึ้นได้ร้องได้รำอยู่แล้ว แต่ละฉากแต่ละตอน ถ้าบ่ได้ขึ้นเลยบ่ได้รำเลยนั่นน่ะย้ายวงได้ นะครับ แบบนั้นน่ะย้ายได้เลย แต่อันนี้เพิ่นก็สิมี เราเว้าถึงซื่อๆเดะ นะครับ <coughs> ห้ามดราม่าผมเด้อ เราเว้าถึงซื่อๆแต่ว่าจั่งใดเพิ่นก็ได้ขึ้นอยู่แล้วช่วง บั้งไฟล้าน โอ้ยสิไอ <coughs> ช่วงบั้งไฟล้านก็ได้ขึ้นช่วง ฉากช่วงไหนช่วงฉากชาวบ้านก็ยังมีร้องอยู่ แกไอ <coughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเก่าๆของบักหล่าน้อยที่ฟิชเจอริ่งกับปอยฝ้ายมาลัยพร นี่บ่เป็นหยัง ช่วงดาวรุ่งบ่มีน้องมานะบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปฟังมานะเพชรบ้านแพง
โอเคสอง
ฮ้องฟิชเจอริ่งกับปอยฝ้ายมาลัยพร ลืมปิดเนาะ <coughs> เบาๆไว้ก่อน บ่ว่ากันนะครับ ดอกกระเจียวลืมธงพี่น้องเอ้ย เสียงนี่ปานหยังเขาโอ้ย มานะเนาะมานะ จะแม่นเจ้านี่จะแม่นโพดโพบักโม่บักแตง ไปสัตว์กับปอยฝ้ายว่าซั่น ปอยฝ้ายแหมโว้ย เสียงนี่ก็บ่ธรรมดา เสียงระดับเพิ่นอยู่สมัยก่อนเพิ่นอยู่เสียงอีสานว่าปอยฝ้ายมาลัยพร เดี๋ยวนี้ก็โง่ขึ้นไปเสียงอีสานให้เขาแล้วนะครับ ขออนุญาตเว้าความเก่าความหลังนะครับ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย ปอยฝ้ายนี่บ่ธรรมดานะ ป่านนี้เติบโตขึ้นมากลายเป็นมานะ จื่อบ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม ไปฟังเบิ่งเขาฟีเจอริ่งกันพี่น้อง ว่ามันสิสุดยอดขนาดไหน
เขาเอิ้น featuring featuring ปอยฝ้ายสองปอยฝ้ายสอง
ปอยฝ้ายสอง ถือว่าเป็นลูกไส้ลูกไส้ให้บักลาเกินเลยให้บักลาเกินเลย
ละฝนตกห้อยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอย ผิวย้อยย้อยคอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มจนจีพ้นปีลีขึ้นสู่ฟ้าย่ำเดือนห้าตั้งทาบานละคือเห็นดีคือเห็นสาวผู้นั้นที่เคยหักดอกจิงเจียวละเคยได้ความทั้งเที่ยวปากกะเจียวแต่ข้าวนั้น
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง featuring กันเด้อมื้อนี้มา เฮ้ยเฮ้ยเอา featuring featuring มานะเพชรบ้านแพงครับฝากไว้ในใจพี่น้อง
ฝนตกลงมาปล่ ปล่อย เดือนสามคอยย้อยยามดอกคูณ คิดฮอดผู้สาวเคยควง ไปอยู่เมืองหลวง ตั้งแต่ปลายปีก่อน เก็บดอกกระเจียวด้วยกัน ฝนโปรยปีนั้น อยู่ที่หัวนาดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซอน เอาดอกอ่อนๆ มาลวกกินกับป่น เอาดอกอ่อนๆ ไปลวกกินกับ
ยายฝ้ายมีลูกชายแล้วเด้อ ว่าแล้ว หนีไปพุ่นไปแมงกินนุ่นอยู่ไสแล้วน้องอุ่น หนีไปพุ่นไปแมงกินนุ่นอยู่ไสละน้องอุ่น หรือแม่คุณหรือบุญส่งอยู่โอ้ยสู่ผู้เลย ยามบุญสอยบ่ยอมไปมา หรือหัวดาวบ่ที่เฮาเคยเกี่ยว ดอกกระเจียวมาเหลียวหาเจ้า สีแดงสีขาวก็ไฟเจ้ามาเกี่ยว ยามปวดเที่ยวกระเจียวส่งอยู่คอยเจ้าอยู่นา ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียว แม่ดอกกระเจียวบ่เหลียวคืนบ้านเฮา เริ่มละบ่หัวหน้าป่าเคยพักเซา ดอกกระเจียวสีขาว เจ้าเคยฝากอ้ายยามแลง ขอบคุณครับ ไปทาแป้งกับแต่งทรงผมเลยบ่ก้มมาส่อง ไปทาแป้งกับแต่งทรงผมเลยบ่ก้มมาส่อง เข้าทำนองได้ลองไปแล้ว ลืมสู่เงาหลัง เอาใจตั้งติดต่อรออ้าย ยามเดินกายไฮ่นาที่เคยเว้า คอยหาเจ้าบ่เห็นเงาจักหน่อย คือกระป๋อมกระดอยจังเงาอยากจะรอทาง
เดินทางแล้วลืมทางที่เคยเที่ยว โอ้ แม่ดอกกระเจียว ลืมท้องนาเร็วเรือไหล ฝนตกรินย้อย ให้คอยน้ำตารินไหล อยากฮู้เจ้าอยู่จังใด เฟซไลน์บ่ทักมา
เด้
ไปแวะอยู่ไสน้อน้อง ไปแวะอยู่ไสน้อน้อง เอ้ยยังคงหาเจ้าคือเก่า ว่าดอกกระเจียวมันอ้ายเลี้ยวละเจ้า เขาอยู่ผู้เดียว ดอกกระเจียวเลี้ยวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ชมตรู่อยู่ไสเออน้องเออ
สุดยอด สุดยอด
ครับผม แน่นอนอยู่แล้วสำหรับบักหล่าน้อยเฮา สิได้ขึ้นดาวรุ่งหรือบ่ได้ขึ้นบ่เป็นหยังนะครับเนาะ ขอให้น้องยืนตระหง่านอยู่บนเวที ช่วงใดช่วงหนึ่งเฮาก็มีความสุขนะครับเนาะ อายุอานามน้องยังแค่นิดๆ หน่อยๆ การเดินทาง การอิหยังอีก โอ้ ระดับพระเอกน้อย 100 ล้าน ฟันธง นี่ ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สุผู้สุคน พ่อๆ แม่ๆ แม่ฮักพ่อฮัก คอมเมนต์ให้ภูผา คอมเมนต์ให้มานะชัยได้มีความสุขตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ